ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง AnimeBook นะครับ คลิปนี้เราจะมารีวิวมังงะจากเรื่อง Jujutsu Kaisen หรือว่า ภาษาไทยก็คือมหาเวทผนึกมารนะครับ เขียนโดยอาจารย์เกเกะนะครับ เล่มนี้แปลโดยสำนักพิมพ์ Siaminter คอมิกนะครับผม ก็เล่มนี้จะเป็นเล่มที่ 15 นะครับ หรือว่าเล่มล่าสุดเลยที่ได้ทำการแปลเป็นภาษาไทยนะครับ และผมก็ได้ทำการพีมาเพื่อที่จะมารีวิวให้ทุกคนดู แล้วก็เป็นแนวทางในการที่แบบว่าใครจะซื้อไปเก็บ นะครับผม ก็เราก็มาดูรายละเอียดของ ปกกันเลยนะครับ ปกก็จะเป็นรูปของ มาฮิโตะนะครับ ตอนแรกผมก็ งงๆอยู่ว่าใครนะครับ แต่พอลามองไปมองมาแล้วก็ ถึงกับอ๋อเลยนะครับ เพราะว่ามันก็คือมาฮิโตะของเรานั่นเองนะครับ ปกก็จะเหมือนกับเล่ม 14 เลยนะครับ ที่เป็นรูปหน้าของสุคุนะนะครับ เดี๋ยว ถ้า หลังจากคลิปนี้ผมจะรีวิวมังงะเป็นแบบว่าจากเล่มล่าสุดแล้วก็กลับไป จากเล่มนี้เป็นเล่ม 15 ใช่ไหมก็จะ รีวิวเล่ม 14 13 12 11 ไล่หลังลงไปเลยนะครับ เพราะว่า ต้องการตามเทรนให้ทันนะครับ เพราะว่ามันถึงเล่มล่าสุดแล้วอ่ะ ก็คนดูเขาก็อยากดูเล่มล่าสุด ไม่มีใครอยากดูเล่มที่แบบว่าซ้ำๆคลิปกับคลิปอื่น คลิปของคนอื่นนะครับ ก็คือแบบอยากได้ยอดวิวด้วยนะครับผม ก็สำหรับตัวปกมังงะนะครับ ความสวยก็คือแบบมันสวยจริงๆครับ ดูจากในกล้องก็คงจะรู้แล้วครับว่ามันสวยจริงๆเราจะไม่พูดถึงปกกันมากนะครับ เราจะพูดถึงตัวเนื้อกระดาษที่ใช้ทำหนังสือนะครับ เป็นกระดาษ ตีพิมพ์ใหม่นะครับ เพราะว่าตอนแรกมันมีปัญหาเรื่อง ภาพไม่ชัดตัวหนังสือเบลอนะครับ แล้วก็สีติดมือนะครับ สำหรับปกในนะครับผม ปกในก็จะเป็น รูปพี่หมีนะครับ แล้วก็รูปอินุมากิ แล้วก็มากินะครับผม แล้วก็จะมีเขียนเหมือนแบบว่ายังไงอะให้ใส่แมสระวังกันด้วยนะครับผมระวังแบบโควิดอะไรประมาณนี้ครับ ก็ น่ารักไปอีกแบบหนึ่งนะครับผม ส่วนปกหลังนะครับ ปกหลังก็ จะเป็นสีดำๆอย่างนี้เลยครับ ไม่มีรูปไม่มีอะไรเลยนะครับ สำหรับหนังสือเล่มนี้นะครับ ถ้าพีทันเขาจะแจกโปสการ์ดมาให้2ใบด้วยนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเอาโปสการ์ดออกมาให้ดูก่อนนะครับผม ก็สำหรับโปสการ์ดของเรานะครับ ใบแรกก็จะเป็นรูป อิตาโดริยูจิกับพี่หมี ผมขออนุญาตเรียกว่าพี่หมีนะครับ ก็จะเป็นแบบ 4x6 นะครับผม เป็นรูปแบบ 4x6 นะครับ อันนี้ผมเอาใส่ซองเลยเรียบร้อยนะครับ กลัวมันหักนะครับ กลัวมันแบบว่า กลัวมันโดนอะไรพับแล้วมันจะเป็นรอยนะครับ ก็เลยเอาใส่ซองไว้ ส่วนอีกรูปหนึ่งจะเป็นรูปนี้ครับ ผมเอาใส่กรอบรูปไว้เลยครับ ก็ เป็นรูปของ เหมือนโปสเตอร์ที่แบบว่า โปรโมทอนิเมะอะครับ ก็จะเป็นโกโจ แล้วก็เกโท แล้วก็ยูจินะครับ ตรงกลางก็จะเขียนว่ามหาเวทผนึกมาร แล้วข้างๆก็จะมีเหมือนลายเซ็นด้วยนะครับ แต่ อันนี้ผมไม่รู้จริงๆนะครับ ว่ามันเขียนว่าอะไรนะครับ ก็ต้อง ขออภัยด้วยนะครับผม สำหรับใครที่อยากจะสั่งซื้อนะครับ ก็สามารถเข้าไปสั่งซื้อได้ที่ เพจ Siaminter คอมิกนะครับ หรือว่าเว็บ siamintercomic.com นะครับ หรือว่าใครขี้เกียจพิมพ์ก็เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ข้างล่างนะครับผม สำหรับใครที่อยากให้ผมรีวิวมังงะเรื่องอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาข้างล่างคลิปได้เลยนะครับ เพราะว่าผมก็ เป็นคนที่เก็บมังงะอยู่แล้วด้วยนะครับ ก็อาจจะแบบว่ามีใครแนะนำเรื่องอะไรมา ผมจะได้ไปซื้อมารีวิว แล้วก็อาจจะเก็บไปในตัวด้วยเลยก็ได้นะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วครับ ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นไปได้ขอคลิปนี้ให้ถึง 15 ไลค์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ส่วนคลิปหน้าผมจะมารีวิวมังงะเรื่องอะไรก็ต้องติดตามชมกันนะครับ แล้วเจอกันใหม่อาทิตย์หน้าครับผม สวัสดีครับ